สวัสดีครับยินดีต้อนรับพี่ๆน้องเข้าสู่ช่อง YouTube ของพี่สุรชาติอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก่อนอื่นก็ขอขอบพระคุณ ทุกท่านที่สละเวลาเข้ามาชมแล้วก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กำลังใจพี่สุรชาติ โดยเฉพาะกดติดตามนะครับถ้าท่านใดยังไม่ได้กดก็กดให้หน่อยเป็นกำลังใจนะครับ จะเป็นพระคุณอย่างสูง สำหรับวันนี้ก็มีเรื่องจะมาเล่าพี่น้องฟังเช่นเคยนะครับ คือเมื่อสัปดาห์ที่แล้วพี่สุรชาติได้ไป ร่วม งาน ขาวดำหรือว่างานฌาปนกิจศพของคนในหมู่บ้าน ก็พอดีไปเจอกับลุงน้อยนะครับลุงน้อยแกเล่าให้ฟังแกบอกว่า เมื่อประมาณต้นเดือนเนี้ยมี ผู้หญิงกับผู้ชายคู่หนึ่งขับรถเก๋งไปหาแกที่ไร่นะครับแล้วก็ ไปถามแก ว่า ลุงน้อยอยู่นี่นานหรือยัง ลุงน้อยก็บอกว่าอยู่นานแล้วนะครับแต่ว่า ตอนนี้ไม่ได้นอนนะ เพราะว่ามามาทำไร่เฉพาะกลางวันกลางคืนนี่ก็ ปล่อยเถียงนาพวกอะไรทิ้งไว้แล้วตัวแกก็ไปนอนในบ้าน เขาก็ถามว่าทำไมลุงไม่นอน ลุงน้อยก็บอกว่าแต่ก่อนก็นอนแต่เมื่อประมาณสามสิบปีที่แล้วเนี่ย มี เกิดอุบัติเหตุขึ้นมีมีอุบัติเหตุเกิดขึ้นตรงทางเข้าไร่แก คือมีรถทหารมาจากทางภาคอีสาน มาแหกโค้งแล้วก็ ทำให้ทหารเสียชีวิตไปสามสามคนนะครับ หลังจากนั้นประมาณเดือนสองเดือนก็เกิดเหตุการณ์แปลกๆขึ้นก็คือ กลางคืน ลุงน้อยบอกว่าจะได้ยินเสียงคนพูดภาษาอีสาน ซึ่งแต่ก่อนคนอีสานก็มาแถวนี้ยังไม่เยอะนะครับ ได้ยินเสียงคนพูดภาษาอีสานกันประมาณ สองสามคนพูดกัน ดังแว่วๆมานะครับ ใครที่มาทำเถียงนาหรือว่าอยู่บริเวณนั้นก็จะได้ยินเหมือนกันนะครับ แต่ลุงน้อยนี่แกอยู่ใกล้กว่าเขานะครับ เพราะว่าตรงที่เกิดอุบัติเหตุอยู่ตรง ใกล้ๆกับทางเข้าไร่แกเลยนะครับ แกบอกว่าทีแรกก็ได้ยินแค่เสียงคนอีสานอยู่ห่างๆตอนหลังมาเนี่ย เสียงคนอีสานเนี่ย เหมือนเดินมานะค่อยๆดังขึ้นดังขึ้นแล้วก็ไป อยู่บริเวณเถียงนาแกเลยอยู่ใกล้ๆกันเลย แกก็ ไม่ได้คิดไม่ได้คิดว่าเป็นผีเป็นวิญญาณอะไรนะ แกเดินออกมาดูก็ไม่เจอใครนะครับ พอเข้าไปก็ได้ยินเสียง เสียงคนอีสานคุยกัน แล้วแกก็ ตัดสินใจ แบบ แอบดูตามข้างฝาที่มันเป็นรอยนะเป็นรูๆนะแกบอกแกเห็น เห็นคนแต่งชุดทหารยืนอยู่สามคนนะครับ แกบอกแกตกใจมาก ตั้งแต่วันนั้นมาแกไม่นอนอีกเลยแกบอกเห็นกับตา แกก็เลยขนข้าวขนของไปนอนที่บ้านแล้วก็ปล่อย เถียงนาทิ้งไว้นะครับ ข้าวของที่แรกก็มีคนมาขโมยเอาอยู่นะ แต่ตอนหลังมา ไม่มีใครกล้า นะเอาอะไรทิ้งไว้ก็ไม่หายครับไม่มีใครกล้าไปเลย นะ แล้วก็เกิดเหตุการณ์ขึ้น บ่อยๆถ้าใครที่ผ่านไปผ่านมาขับรถผ่านไปผ่านมานี่ ตรงที่ทางเข้าเข้าไร่แกตรงที่เกิดอุบัติเหตุนะ จะเห็น มีทหารยืนอยู่สามคน นะครับเจอบ่อยมากแต่คนแถว แถวบ้านเนี่ยบริเวณเนี้ย เขาจะไม่ไปนะเขาจะไม่เห็นแล้วเขาก็คือไม่ไปเลยเพราะว่าเขารู้อยู่แล้ว คนที่ประสบเหตุ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นคนต่างถิ่น ขี่รถมาเขาจะสงสัยอ้าวทหารยืนมาทำอะไรนี่ที่นี่มีทหารเนี่ยเลยมียืนอยู่สามคน อ่าพอขี่รถผ่านไปก็จะไปเล่าคนนั้นคนนี้ฟังผมผ่านมาตรงนั้นตรงนี้ผมเห็นทหารยืนอยู่ ที่นี่มีค่ายทหารเขาพูดไปงั้น ชาวบ้านก็บอกไม่ใช่หรอกที่เห็นนะผีวิญญาณเนี่ยก็จะพูดไปนะครับ คนได้ยินเฮ้ยจริงเลยจริงสิพอพอเขารู้เรื่องเขาก็โอ้โหเห็นจริงๆเห็นกับตาเห็น เห็นจริงๆเขาพูดอย่างนี้นะหลายคนละนะครับ เหตุการณ์ก็เป็นอย่างนี้เรื่อยมานะครับ จนกระทั่งเมื่อประมาณสิบ สิบกว่าปีที่ผ่านมาเนี่ย ก็เกิดเหตุการณ์ซ้ำซ้อนขึ้นอีกก็คือมี หญิงชายคู่หนึ่งครับเขาเป็นนักท่องเที่ยว เขาขี่รถ มาจากกรุงเทพแล้วเขาก็มาเกิดอุบัติเหตุที่นี่ แล้วก็เสียชีวิตทั้งคู่นะครับเป็นแฟนกัน พอ เกิดอุบัติเหตุเสร็จเสียชีวิตอะไรเรียบร้อยเขาทำอะไรเรียบร้อยนะก็ญาติพี่น้องเขาก็มา อัญเชิญดวงวิญญาณนะครับกลับไปที่บ้าน ปรากฏว่า ญาติเขาบอกว่าสองคนไม่ยอมไปเขาบอกจะอยู่นี่ เขาก็เลย สร้างศาลไว้ให้นะครับ หลังจากนั้นก็จะปรากฏว่ามีคนผ่านไปผ่านมาเนี่ย นอกจากจะเห็นทหาร ซึ่งผ่านมาแล้วเป็นสามสิบปีก็ยังอยู่นะครับ มีคนเห็นเป็นบางครั้งแต่ว่า น้อยลง ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่แต่ที่เห็นเยอะที่สุดก็คือ เห็น หญิงชายคู่นี้ ที่ใส่ชุดบิ๊กไบค์เนี่ยอยู่ในลักษณะต่างๆกันเช่นนอนข้างถนนนั่งคุยกันนั่งซบกัน บางที ยืนกอดกันเหมือนคน เสียใจครับเหมือนร้องไห้อะไรสักอย่าง จะเห็นอยู่เรื่อย ก็คนแถวนี้เขาก็รู้เขาก็บางทีเขาเห็น ก็กลัวนะครับ เห็นนี่กลัวเลยคนแถวนี้ถ้าเจอนะแต่คนที่มาจากที่อื่นนี่ไม่ค่อยกลัวหรอก อืม คือเขาก็จะคิดว่าเป็นคนธรรมดาคนกับ ขับรถบิ๊กไบค์มาเกิดอุบัติเหตุหรือว่า จอดชมวิวหรือว่าจอดเล่นก็คิดไปอย่างนั้นนะครับ แล้วคนเห็นบ่อยนะถ้าคนแถวนี้ก็จะกลัวแต่คนที่อื่นไม่ไม่กลัวนะครับ หนุ่มสาวสองคนที่ไปหาลุงน้อยเหมือนกันเขาก็บอกว่าเขาเจอ เขาเจอผู้หญิงสองคนผู้หญิงกับผู้ชายคู่เนี่ย มาตอนกลางคืนเขาบอกว่า เขาเขาเขาเห็นนี่ประมาณสักเกือบเกือบสามทุ่ม ขี่รถเข้ามาผ่าน ที่ลุงน้อยมาก็เจอเขานอนอยู่ ด้วยความ อยากช่วยเหลือ นึกว่าเกิดอุบัติเหตุแล้วเพราะว่าเขา เหมือนรถคว่ำอ่ะเขาก็ลงไปช่วยปรากฏว่าผู้หญิงกับผู้ชายเนี่ยเขา พากันลุกขึ้นแล้วก็ประคองกันเดินเข้าไปหาหายไปในป่านะครับ แล้วก็ น้องสองคนเนี่ยเขาก็ เดินตามไปจะไปดูว่าเป็นอะไรเยอะไหมตามไปด้วยความเป็นห่วง แต่พอเดินเข้าไปปรากฏว่าสองคนนั้นหายไปในป่ามะขาม สองคนต้องถอยกลับเลยเพราะมันไม่มีทางเข้ายังงงอยู่สองคนนั้นไปได้ยังไง หรือว่าผีว่าอย่างนั้นนะครับ สองคนก็ขี่รถ ออกจากบริเวณนั้นนะครับ แล้วก็พอมาเข้าอีกหมู่บ้านหนึ่งเจอร้านค้าร้านสะดวกซื้อเขาก็ไปถาม ถามว่า เขาเจอคนอย่างนั้นอย่างนี้ตามที่เขาประสบมา ร้านค้าก็บอกว่าที่เห็นน่ะไม่ใช่ คนนะเป็นวิญญาณเขาเจอกันหลายคนละ ถ้าอยากรู้รายละเอียดเรื่องนี้ให้มาถามลุงน้อย เขาก็ชี้เป้ามามาหาลุงน้อยลุงน้อยก็เล่าให้ฟัง สองคนนั้นดูท่าทางตกใจมาก เขาไม่เชื่อว่า เรื่องราวแบบนี้จะมีอยู่จริง แล้วก็มันเกิดมานานแล้วทำไมวิญญาณถึงยังอยู่ตรงนั้น ก็ตรงนั้นมีศาลนะ เขาก็อยู่ตรงนั้นแหละ ทุกวันนี้ก็ยังอยู่นะครับ บางท่านอาจจะสงสัยว่าพี่สุชาติเคยเจอไหมแบบนี้ ก็จริงๆผ่านบ่อยมากนะครับ อาทิตย์หนึ่งอย่างน้อยๆก็สองสามวันไปนะวันเว้นวันไปทำธุระ แต่ไม่เคยมองเลยนะ กลัว กลัวเหมือนกันนะไม่ใช่ไม่กลัวเพราะว่าเคยเห็นนะครับเคยประสบมาแล้วมีความเชื่อ นะ เรื่องประสบมาจริงๆก็คือเมื่อปีหกสี่ ไปกินเลี้ยงที่ในตัวจังหวัดแล้วก็ กลับมานะครับ พอผ่าน ทางหน้าไร่ลุงน้อยปรากฏว่าเจอรถจอดกันอยู่หลายคันนะครับ ประมาณไม่ต่ำกว่าสี่ห้าคันนะ พี่ชาติก็ ชิดข้างทางแล้วก็จอด แล้วก็ลงไปถามเขาว่ามีอะไร คนที่เขาจอดรถเนี่ยเขาบอกว่า ตอนที่เขาขี่รถมาด้วยกันเนี่ยมีรถบิ๊กไบค์คันหนึ่งอะ แซงหน้าเข้ามาแล้วก็ ไปชนนะครับแซงหน้าปาดหน้าไปแล้วก็ไปชน เหล็กกั้นนะครับ ชนเหล็กกั้น ปรากฏว่าพอชนเหล็กกั้นปั๊บรถ รถก็แบบเสียหลัก เสียหลักก็ ตีลังกาไปหลายตลบเพราะว่าสองเขาส่องรถเขาไฟหน้านะเขามองเห็น เขาก็รีบจอดรถแล้วลงไปช่วยนะครับ เขาบอกว่าหายังไงก็ไม่เจอ อืมเขาคิดว่าตกลงไปข้างทางก็ไปดูจริงๆไม่ใช่เหวนะเป็นพื้นที่ราบเรานี่แหละมีร่องน้ำลึกๆนะครับร่องน้ำนิดหน่อย มาไม่เกินหัวเข่านะครับ ก็ลงไปก็ไม่เจอรถอะไรแล้วก็ไม่เจอ ผมก็เลยถามเขาว่า ชนตรงไหนฮะตรงที่ว่า เหล็กกั้นน่ะตรงบริเวณไหนเขาก็เอาไฟฉายมาส่อง มีรอยไหมถ้าชนจริงต้องมีรอย หายังไงก็ไม่เจอนะครับ รอยกระจกแตกรอย ล้อรถอะไรก็ไม่มี ก็เลยบอกเขา บอก ไม่มีอะไรหรอก รีบกลับบ้านไปเถอะผมก็จะกลับเหมือนกัน พอดีมีรถอีกคันหนึ่งมานะ เขาก็ลงมาเขาก็ถามก็เล่าให้ฟัง แต่คนนั้นแก แบบ ให้ความกระจ่างแกเล่าหมดเลย นะครับบอกว่าที่เห็นเนี่ยคือรถชนกันแล้วที่เห็นเป็นวิญญาณเป็นผีนะครับ พวกเจ้าเนี่ยโดนผีหลอกแล้วไปรีบกลับเท่านั้นนะครับ ต่างคนต่างก็ไปนะครับคนละทิศละทาง ผมก็รีบขี่รถกลับเลยนะครับ แล้วก็เหตุการณ์นี้ก็เจอ เจอบ่อยนะครับ อย่าง เมื่อประมาณสองเดือน สองเดือนกว่าๆเนี่ย ตอนนั้นก็พา พวกชาวบ้านเนี่ย ไปที่ตลาดนัด จริงๆก็จะไปเองแต่เขารู้เขาขอไปด้วยนะครับ ก็หลายคนนะก็ซื้อของใช้เวลานานหน่อย จนกระทั่ง มืด ก็พากันกลับ พอใกล้ตรงนี้พอใกล้จะถึงตรงนี้คนที่อยู่ตรงแคบหลังเนี่ยสามคน เขาก็คุยกัน เขาก็บอกว่าอุ้ยระวังนะเจอตรงนี้ เนี่ยตรงทางเข้าไร่ ตาน้อยเนี่ย เห็นประจำเลยมาเมื่อไหร่เห็นเมื่อนั้นว่างั้นนะครับ เขาก็บอกว่าเห็นแล้วเห็นแล้วเขาพูดอย่างเงี้ย ดิฉันก็เห็นอะไรวะ แต่ก็ รู้อยู่นะครับ ก็ชำเลืองมองไป ปรากฏว่า เห็นจริงๆนะครับ แต่เป็นในลักษณะเป็นเงาเงาเฉยๆนะเป็นเงาเงายืนอยู่ เป็นเงาตะคุ่มตะคุ่มเหมือนคนนะ แต่ก็ไม่กล้ามองมองมองนาน นะเป็นแบบนั้น นะอันนี้ที่เห็นมากับตัวเองนะ คนในรถเนี่ยคู่ข้างหลังเนี่ยร้องวิดวัดวิดวัดเลยนะน้องน้องผู้หญิงอะที่ไปด้วยนะ โอ้โหเขาบอกเขากลัวมากบอกเห็นกับตาพูดอย่างเงี้ย จริงๆแล้วก็เห็นด้วยนั่นแหละ แต่ก็ไม่อยาก ไม่อยากแสดงออก มากเกินไปนะ ถนนเส้นนี้นะพี่น้องรู้ไหมว่า กลางค่ำกลางคืนนะ ถ้าใครที่กลับมาจากธุระ ในเมืองหรือว่าในอำเภอในตลาดอะไรก็แล้วแต่เนี่ย ถ้ากลับมากลางคืนนะ เขาจะไม่ขี่มาคนเดียวนะครับ ถ้าเขามาคนเดียวไม่มีคนอื่นมาด้วยเขาจะจอดรถอยู่ห่างจาก ที่ตรงนี้นะครับ ไม่ต่ำกว่าสามร้อยเมตรนะแล้วเขาก็จะรอตรงนั้นแหละ รอรถ ให้มีรถมาเขาถึงจะขี่รถตามคนนั้นมาจะได้มีเพื่อน เพราะว่าถ้ามาเนี่ยโดนแน่ๆนะครับผมบอกเลย หลายคนที่ฝืนมานะ โดนเกือบทุกคน นะเห็นยืน เห็น ผู้หญิงกับผู้ชายยืนกอดกันอยู่ บางคนก็บอกว่าเคยเห็นทหาร บางทีก็เห็นทั้งคู่เลยเห็นทหารแล้วก็ ผู้หญิงสองคนไอ้ผู้หญิงกับผู้ชายคู่นี้ นะ บางคน บางคนนี่ แบบกลัวถึงขนาดว่าเกิดอุบัติเหตุนะครับ ขับรถมาแบบกลัวแบบเห็นแล้วแบบมือไม้สั่น รถแฉลบลงข้างทางไปก็มีถามว่าเป็นอะไรบอก เห็นผี เห็นวิญญาณยืนอยู่เลยตกใจ จะว่าเขาโกหกก็ ก็ไม่ได้นะเพราะว่าเขาเขาเกิดอุบัติเหตุจริงๆนะครับเมาก็ไม่ได้เมา นะ ใครที่เป็นคนพื้นที่นะ แล้วรู้จักสถานที่แห่งนี้ นะเขาจะต้องรอก่อนนะครับไม่มีใครกล้าขี่ไป แบบ ท้าทายเลยนะ จะต้องรอให้มีเพื่อนก่อนถึงจะมา อย่าง ผมไปเนี่ยผมไปธุระกลับมาเนี่ยส่วนใหญ่จะมีรถตามประกบตลอดนะรถมอเตอร์ไซค์เนี่ย ตามประกบตลอดเลยบางทีอยู่ห่างลิบเลยนะเขาขี่รถไล่หลังมาเลยให้ทันได้จะได้มีเพื่อนนะครับ ก็ เป็นเรื่องที่ ฟังเหลือเชื่อนะแต่ก็มีคนประสบเหตุตลอดนะครับ ก็เลยมาเล่าพี่น้องฟังพี่น้องจะสงสัยว่า ตรงนี้ตรงไหนอยู่ที่ไหน ตรงนี้เขาเรียกว่า โค้งป่ามะขาม นะครับ แต่อยู่ตรงไหนไม่บอกเพราะว่าญาติของ น้องผู้หญิงผู้ชายที่ขับบิ๊กไบค์นะ ที่เขาเสียชีวิตนะเขาบอกว่า ไม่จำเป็นหรือว่าไม่จำไม่ใช่จำเป็นละคือ ไม่ให้เอาลงเลยนะครับ ก็จะไม่บอกว่าอยู่ที่ไหนบอกเท่าได้เท่านี้นะครับ อย่าลืมกด ไลค์กดแชร์กดติดตามให้กำลังใจพี่สุรชาตินะครับพบกันใหม่คลิปต่อไป สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ